สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนโรงเรียนอนุบาลบางใหญ่ทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่เปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2568 นะครับ วันนี้ครูบอยนะครับ จะมาแนะนำ เนื้อหาบทเรียนที่เราจะเรียนกันในเทอมนี้นะครับ ในเทอมนี้นะครับครูบอยจะสอนในวิชานะครับ รายวิชาวิทยาศาสตร์ในส่วนของเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ ปีนี้ครูบอยจะเป็นคนสอนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ภาคเรียนที่ 1 ปี 2568 นะครับ เราจะไปดูเนื้อหากันว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างนะครับ บทเรียนหลักๆของเรานะครับ จะมีอยู่ 2 หน่วย หลักๆนะครับ หน่วยที่ 1 คือการแก้ปัญหานะครับ การแก้ปัญหาคือนักเรียนต้องสามารถรู้ปัญหา นะครับ บอกสาเหตุของปัญหา นะครับ บอกวิธีการแก้ บอกวิธีการแก้ปัญหาได้ อธิบายปัญหาได้นะครับ รู้จักวิธีการแก้ปัญหาในรูปแบบต่างๆ รวบรวมข้อมูลปัญหา สาเหตุปัญหา ใช้อัลกอริทึมมาช่วยในการแก้ปัญหา จะมีรูปแบบหลายอย่างนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเหตุและผลมากขึ้น นักเรียนต้องมีเหตุและผลในการแก้ปัญหา เราจะไม่แก้ปัญหาด้วยอารมณ์นะครับ เราจะใช้ การแก้ปัญหาเป็นลำดับขั้นตอน สาเหตุของปัญหาคืออะไร เมื่อเจอปัญหาแบบนี้เราจะแก้ไขยังไง เป็นการวางแผนนะครับ เพื่อฝึกในการเขียนโปรแกรมในอนาคตนะครับ ส่วนในหน่วยที่2นะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ เครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยโลกเราเนี่ยใช้เครือข่ายคอมพิวเตอร์เยอะมาก เครือข่ายคอมพิวเตอร์มีหลายแบบ ไม่ใช่มีแค่อินเทอร์เน็ตอย่างที่นักเรียนใช้กันอย่างเดียวนะครับ ยังมีในรูปแบบอื่นอีกนะครับ เราจะเรียนรู้กันและการใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันเนี่ย ใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วโทษของมันมีอะไรบ้างที่นักเรียนต้องระมัดระวัง นะครับ เมื่อระมัดระวังแล้วเราต้องดูแลตัวเองยังไง ใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วรู้เท่าทันนะครับว่า ระบบเครือข่ายเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วมีช่องโหว่ตรงไหนบ้าง เพื่อที่เราจะได้รู้เท่าทันนะครับ เนื้อหาในบทเรียนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับครูบอยฝากของในเรื่องของการ บันทึก งานนะครับ วิชาเราเรียนแค่ อาทิตย์ละ 1 ชั่วโมงนะครับ สมุดสำคัญนะครับ นักเรียนต้องเตรียมสมุดในการเรียนทุกครั้ง ต้องจดบันทึกทุกชั่วโมงนะครับ ก็ฝากด้วยเพราะจะเป็นคะแนนเก็บให้กับนักเรียนเอง เพราะไม่งั้นเราก็จะไม่มีคะแนนเก็บนะครับ นักเรียนสามารถทำข้อสอบได้ลูกคะแนนข้อสอบนักเรียนอาจจะดีนะครับ แต่นักเรียนจะ ตกม้าตายในการ คะแนนเก็บซะส่วนใหญ่ก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ นักเรียนเพิ่งขึ้นชั้นป .4 มาก็อาจจะมีหลายอย่างปรับเปลี่ยนไปเดี๋ยวเราค่อยๆปรับจูนกันนะครับ ปรับความทำเข้าใจกัน มีข้อสงสัยอะไรก็ถามครูบอยได้นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเรา รอกัน เปิดเทอมเจอกันนะครับขอบคุณมากครับ